สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะพามาทำข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิผัดสะตอนะคะ ก็มีน้ำพริกกะปิผัดสะตอ แล้วก็มีหอมใหญ่ มีกุ้งนะคะ ใส่กุ้งด้วยนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ แล้วก็มีชะอมนะคะ มีชะอม มีต้นหอม แล้วก็มีข้าวสวยนะคะ ข้าวเก่าค้างคืนนะคะ เอามาทำข้าวผัด กระทะก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนได้พอดีเลยนะคะ ต่อไปก็เอาหอมใหญ่ใส่ลงไปนะคะ เอาหอมใหญ่ใส่ลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดหอมใหญ่ พอหอมใหญ่เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ ผัดกุ้งกับหอมใหญ่พอกุ้งเริ่มสุกนะคะ เริ่มเป็นสีแดงๆแบบนี้เนาะ กุ้งเขากุ้งก็จะสุกเร็วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ตีไข่ ตีไข่ให้แตกนะคะ ผัดไข่ให้เคลือบตัวกุ้งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าวค่ะ เอาข้าวใส่ลงไป ข้าวเก่านะคะ ข้าวเก่าแช่ตู้เย็นไว้ค้างคืนนะคะ เอามาทำข้าวผัดเขาก็จะเรียงตัวสวยนะคะ เป็นเม็ดๆนะคะ เรียงตัวเป็นเม็ดๆจะไม่แฉะนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนข้าวนิ่มนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมนะคะ ข้าวเริ่มนิ่มแล้วนะคะ เติมซอสฟ้าเขียวนะคะ ซอสฝาเขียว เพิ่มกลิ่นหอมก่อนนะคะ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยซอสฝาเขียว จากนั้นก็ตามด้วยผัดสตอนะคะ ผัดสตอใส่หมูสับนะคะ ใส่น้ำพริก น้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิใส่สตอนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เรามาเพิ่ม เอ่อ รสชาตินะคะ เพิ่มรสชาติให้ข้าวผัดด้วยน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิผัดสตอ ต่อไปก็ใส่ชะอมนะคะ ใส่ชะอมลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เมนูนี้ก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เพิ่งทำครั้งแรก นั่งคิดอยู่ว่า เออ จะทำข้าวผัดจะเอาอะไรใส่ลงไปบ้าง แบบจะให้แตกต่างจากข้าวผัดทั่วๆไปนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ใส่นี่เลย ต้นหอมนะคะ ต้นหอมตามลงไป เพิ่มรสชาติให้กับข้าวผัดนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดของเรานะคะ ข้าวผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาตักข้าวผัดใส่จานนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ควันขโมงเลยนะคะ หอมฉุยเลย ควันขโมงหอมฉุยนะคะ เอากุ้งหน่อย เอากุ้งหน่อย เอากุ้ง แล้วก็ชะอมนะคะ ชะอม ชะอมไว้ข้างหน้าเลย จะได้ดูน่ากินนะคะ กุ้งอีกตัวหนึ่ง พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ข้าวผัด ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ ผัดสะตอนะคะ ใส่กุ้ง <laughs> ชื่อยาวมาก เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัดหอมๆนะคะ อุ้ย ทำแบบที่เราชอบเนาะ ทำแบบที่เราอยากกินนะคะ อยากกินอะไรเราก็ทำไปเลยนะคะ นี่เลยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมลชาแนลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ